คุณ Lily พากินพาเที่ยวพาทุกคนมาที่ร้าน AirSpace อยู่ที่เขาตะเกียบ ชะอำหัวหินประจวบคีรีขันธ์นะคะ เข้าไปในร้านกันค่ะ ให้ดูบรรยากาศโดยรอบๆร้านนะคะวันนี้ และเรานะคะก็สั่งเมนูอาหารมาสี่อย่าง นี่นะไปนั่งโต๊ะกันค่ะ นี่ก็จะเป็นอย่างที่หนึ่งนะคะ แกงปู ใบชะพลู แล้วก็ปลากระพงนึ่งมะนาว อ่า แกงปูก็กินกับนะคะหมี่ลวก แล้วก็นี่หอยเชลล์ผัดชา แล้วก็ ผัดรวมมิตรกุ้งสดนะคะ บรรยากาศที่นี่นะคะแบบเฮ้ยมันดีมากๆเลยทุกมุมเลยแบบถ่ายรูปได้หมดจะเป็นโซนยุโรปนะคะแล้วก็เป็นโซนไทยอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะจัดสถานที่เอาไว้ให้เรานะนั่งสบายๆแล้วก็มีเพลงนะ มีนักร้องร้องเพลงแบบสดๆให้เราฟังกันทั้งวันเลยล่ะค่ะ ที่นี่จะแบ่งเป็นสองโซนนะคะโซนนี้ก็จะเป็นโซนที่เป็นจัดเลี้ยงเป็นโซนร้านอาหารนะคะ อันนี้เป็นห้องน้ำนะห้องน้ำก็พาทัวร์เหมือนกันนะคะ ก็สวยทุกจุดนะคะสวยทุกมุมเลยกับที่นี่ร้าน AirSpace เขาตะเกียบอ่านี่จะเป็นโซนคาเฟ่แล้วนะคะไปค่ะ ไปชมโดยรอบๆกัน เขาจะจัดบรรยากาศแบบ เออมันแบบละมุนตามากเลยแล้วก็ นั่งตรงไหนก็ถ่ายรูปนี่ที่นี่นะคะดิฉันได้รูปไปประมาณสองร้อยรูปอะฮะ เดี๋ยวต้องไปเลือกก่อน <laughs> แล้วก็ก็จะมีคุกกี้มีเครื่องดื่มนะคะแล้วก็มีเค้กให้เราเลือกหลากหลายอย่างเลยนะคะ แต่เราเพิ่งทานข้าวอิ่มๆเราก็เลยเลือกที่จะไม่ทานเค้กที่นี่เราจะออกไปทานอีกคาเฟ่หนึ่งนะคะ บรรยากาศที่นี่ดีมากๆเลยกับ AirSpace เขาตะเกียบ ชะอำประจวบคีรีขันธ์นะคะ วันนี้คุณ Lily พากินพาเที่ยวบ๊ายบายไปก่อนค่ะติดตามอีกคลิปหนึ่งนะคะ